สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันนะครับทักทายตอนเย็นๆครับ มาออกกำลังกายกันครับ วันละ1 ชั่วโมงพอ วันนี้ผมก็พอแล้วแหละ ดันพื้นนิดๆหน่อยๆหมดแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับใส่ใจสุขภาพครับเพื่อนๆทุกคน ทุกคนสามารถทำได้ครับ ออกกำลังกายดีที่สุดครับ วันนี้ผมรู้สึกจะหมดแรงแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ การกินการอยู่ต้องกินให้เป็นครับ น้ำตาลของหวานๆทุกอย่างงด ห้ามกิน